เลือดออกก็กัดฟันสู้ วินัย ไกรบุตรเจออาจารย์ไพศาลแล้ว แก้กรรมคนไม่อโหสิ วิธีนี้ทำไม่บ่อย เลือดออกตลอดทางกัดฟันสู้ วินัย ไกรบุตรได้พบอาจารย์ไพศาลแล้ว แก้กรรมคนที่ 7 ที่ไม่อโหสิกรรม วิธีนี้ทำไม่บ่อย พิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ 4 ครูบาล้านนา อัปเดตต่อเนื่อง หนุ่มคงกระพันเผยคลิป การพบกันครั้งแรกของอาจารย์ไพศาลกับเมธวินัย หลังจากที่เมธวินัย ไกรบุตร นั่งรถระยะทางยาวนานจากกรุงเทพ เลือดออกแค่ไหนก็กัดฟันสู้ เพื่อไปหาอาจารย์ไพศาลแสนชัยที่จังหวัดลำพูน แม้ถึงบ้านอาจารย์ไพศาลก็ต้องนอนรออยู่บนรถ เดินออกมาไม่ได้ จะมีเลือดหยดต้องคอยเช็ดอีก เอ๋ภรรยาให้สามีรอในรถ ระหว่างที่อาจารย์ไพศาลต้องช่วยคนอีกจำนวนมากที่เดินทางมาที่บ้าน ทั้งที่อาจารย์ประกาศเป็นวันหยุด พร้อมเผยช่วงเวลาสำคัญ ถึงเวลาที่เมธวินัยได้พบกันกับอาจารย์ไพศาลเป็นครั้งแรก เพื่อแก้กรรมครั้งสุดท้าย อาจารย์ไพศาลได้เห็นแผลจากอาการป่วยแผลสดเลือดออกตลอดที่เท้า ขณะจะมาหาอาจารย์ไพศาลกลางดึกก็เกิดอาการกำเริบคันขึ้นมากลางอก จนเจ้าตัวบอกเหมือนโดนของ เมธวินัยได้จับแขนอาจารย์พร้อมทั้งบอกว่า ขอพลังขอบารมีจากผู้มีบุญด้วย และให้อาจารย์ไพศาลส่งพลังจับที่หัวของเจ้าตัว พร้อมบอกขอให้ส่งพลังให้ผมหน่อย บุญบารมีของท่านขอให้ส่งถึงผม ซึ่งอาจารย์ไพศาลตอบว่าต้องให้แน่ๆแล้ว ทำบุญมีวัตถุประสงค์ว่าให้วินัยหาย เป้าหมายให้แสดงหนังได้เหมือนเดิม ให้กลับไปเป็นปกติ ให้หายเป็นดาราเหมือนเดิม ตั้งใจช่วยทุกอย่างด้วยกายวาจาใจ ทุกคนส่งกำลังใจให้วินัยหมดให้หาย ก่อนที่อาจารย์ไพศาลจะให้ผู้ช่วย พาเมธวินัยไปทำพิธีกับพระครูบา4รูป พระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ4วัด เอ๋เผยว่าอาจารย์ไพศาลให้จัดทำสังฆทานมาถวายพระ อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรและอโหสิเจ้ากรรมนายเวร ระบุเน้นคนที่7และรวมทุกคนเลย ทั้งนี้เป็นวิธีที่ทำไม่บ่อย อาจารย์ไพศาลใช้พลังมาก เพราะต้องนำบุญที่สร้างจากแรงศรัทธาไปสื่อกับโลกวิญญาณในนิมิต โดยหนุ่มคงกระพันอธิบายว่า อาจารย์ไพศาลแนะว่าครูบาทั้ง4เป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ บุญกุศลที่เราทำจะนำพาไปถึงซึ่งกองบุญกองกุศล ถ้ามีเจ้ากรรมนายเวรที่รับทราบ เขาจะอโหสิกรรมให้ ต้องรอติดตามต่อในพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ 4 ครูบาล้านนา